สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเบรคเคนนะคะ อันนี้เป็นท่าเรือที่เขาล่องเรือไปตามแม่น้ำนี่ค่ะ
I think. You see, you got stuff with it.
อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะในเบรคเคนทาวน์ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ ชั่วโมงหนึ่ง30 ปอนด์2 ชั่วโมง40ครึ่งวัน50 ปอนด์ค่ะ
Paddleboarding.
Yeah. Fancy doing that?
I do somewhere where the water's clear though, because I'm going to fall off.
<laughs> You have to practice. ค่ะสวยค่ะ เป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวก็สวยภูเขาก็สวยนะ ที่เบรคเคนเนี่ย นี่ค่ะคือช่องที่เขาออกไปตามแม่น้ำเดี๋ยวสักวันจะมานั่งเรือเล่นกัน มาจุดเริ่มต้นตรงนี้กัน วันนี้แค่มาเที่ยวใน town แค่ day trip วันนี้วันหน้าจะมาพักใน town นี้แล้วก็ล่องเรือเลยค่ะ Ooh, what is it now?
Fish, look, see 'em?
Oh yeah. มีปลาด้วยนี่ Oh, hello.
Look, come here.
Yeah. Ah, maybe they come from that canal we been <laughs> another day. นี่นะคะ ออกมาข้างนอก ถ้าเรือออกมาข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้ปลาอยู่ในน้ำเยอะเลย
Up there.
อ้าวเยอะมองไม่ค่อยเห็นมันมืดนะคะ แต่มีปลาเยอะอยู่ นี่นะคะ
Yes,
ท่าเรือเบรคเคน
clear water.
Yeah, and deep as well. โอ้ปลานอนอยู่ใต้นั้นอ่ะ
We're on the bottom.
อือฮึ
Two of them.
Yeah. เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเลียบน้ำนี่นะคะ เป็นที่ที่น่ามาเดินค่ะ เมืองเล็กๆ แต่สวย มีเรือกำลังเข้ามา What's that?
That's where we are.
Yeah. Oh, <laughs> that's good map, isn't it?
And that's where it ends up in Risca.
Why?
14 locks, Newport,
อือฮึ
Cwmbran,
เป็นแผนที่นะคะ
Pont-y-Moel,
อือฮึแผนที่เขาสลักอยู่ใน
Goytre Wharf, Llanelli.
โอ้โห
I wonder how far. It's quite a little boat, isn't it?
Yeah, quite nice isn't it for the day out. มากเลยลำนี้ ลำนี้ใหญ่มากแล้วก็ยาวด้วย เหมือนบ้านหลังหนึ่งอะในเนี้ย
Kitchen.
<laughs> มีครัวอยู่ในนี้ด้วยเห็นไหม เหมือนบ้านหลังหนึ่ง
You can hire these, see?
อะ
You can hire these and go on boat holidays.
Yeah.
Should not fall in that water.
มีหลายลำค่ะตรงเนี้ย
Do they have a holiday over there? They pitched here, and then they go.
Yeah. Yeah.
What they do then? See, they go into Brecon for lunch and things. And see,
Yeah.
it's quite deep. This canal is big. I didn't realise they were so deep.
Yeah. Oh.
Oh, there's a small one there.
That's just right, isn't it?
Hmm.
Right for us.
There's a big car park there.
นี่ค่ะก็มี บ้านเรือนอยู่ข้างๆด้วย ก็สวยดีนะ วันหนึ่ง วันหนึ่งจะมาล่องเรือกับพี่ดา มาพักที่นี่สักคืน แล้วก็เริ่มต้นจากตรงนี้เลย ยาวไปเลย นี่คือ plan holiday ครั้งหน้านะคะ วันนี้มาแค่ day trip ค่ะ ไม่ได้พัก สวยอ่ะ อุ้ยอิจฉาบ้านหลังนี้จังเลยเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย เห็นวิวสวยๆทุกวัน นี่ก็เป็นทางที่เขาเดินเลียบ แม่น้ำเลียบคลองนี้ไปนะคะ มันยาวมากนะคะคลองนี้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เบรคอนไปถึงหลายๆจังหวัดแล้วก็หลายๆหัวเมืองนะคะ คลองเนี้ยค่ะ เหมือนอันที่แล้วที่เราไปที่พรทิพูอันนั้นอันเดียวกันค่ะที่ไปประจบกันที่นั่น แต่จุดเริ่มต้นเลยคืออยู่ตรงนี้เลย โอ้ฮัลโหล
You know that?
เนี่ย สวยสวยถ้ามาเที่ยวนี้ก็ไม่ผิดหวัง เดินในเท้าก่อนแล้วก็มาเดินเล่นเลียบคลอง เดี๋ยวจะพาดูไปเรื่อยๆนะคะ หลังนี้เขาทำสวนหลังบ้านสวยมากเลย แล้วก็มีประตูลงมาที่แม่น้ำด้วย สวยมากข้างบนนั้นจะเป็น castle เป็น castle ของเบรคอน โอ้ สวยอ่ะ โอ้
Where you going here?
สวยมากเลยเนี่ย สวนหลังบ้านหลังนี้ พักผ่อนหย่อนใจ นั่งดูน้ำดูเป็ดดูปลา สวย Hi. You don't wanna walk now? <laughs> Hello. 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 Are you coming with me? <laughs> Hello.